สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ แต่เป็นข่าวดีอีกแล้วครับ จากการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta แรกที่ผ่านมา Apple ได้เพิ่มการรองรับการแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้กับ iPhone ทุกรุ่นที่รองรับ iOS 16 แล้วครับ จากเดิมที่ไม่รองรับ iPhone XR iPhone 11 iPhone 12 mini และ iPhone 13 mini แต่ตอนนี้รองรับแล้วครับ และในการอัปเดตเป็น Beta 2 Apple ก็ปรับปรุงในส่วนของการแสดงข้อมูลแบตเตอรี่เพิ่มเติมอีก จากเดิมแม้ว่าจะมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แสดงขึ้นมา แต่การระบายสีพื้นหลังในไอคอนแบตเตอรี่จะเต็มอยู่เสมอเลยครับ ไม่ว่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ทำให้ผู้ใช้ร้องขออยากให้ Apple เพิ่มการปรับการระบายสีพื้นหลังในไอคอนแบตเตอรี่ให้เพิ่มหรือลดตามระดับพลังงานแบตเตอรี่ด้วย เพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่มองดูทีไรก็เหมือนแบตเตอรี่เต็มตลอด ในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 2 Apple รับฟังผู้ใช้ และได้อัปเดตดีไซน์ไอคอนแบตเตอรี่ในแถบสถานะใหม่แล้วครับ ตอนนี้การระบายสีพื้นหลังของแบตเตอรี่จะเพิ่มหรือลดตามระดับพลังงานแบตเตอรี่แล้วครับทำให้เราสามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ได้ง่ายยิ่งขึ้น เพื่อนๆที่รอให้ Apple อัปเดตตรงนี้ รอใช้กันได้ใน iOS 16.1 ตัวเต็มได้เลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับ และยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ มาตอนไหนเพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตได้ที่นี่เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ